ตลอด
ตลกโดน
ไอ้
เฮ้ย
แม่แห่ตรงเนี้ยมันจะมีผี jump scare เว้ย
เหมือนเดิมแต่แค่ ข้ามผ่านก็ได้มั้ง
ปึ๊บ ปุ้ม
ห้องน้ำ
ปุ้มดิเอาปุ้มมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะ
เอา ห้องน้ำ
ข้างหน้านะเตรียมเลยข้างหน้านั้นเตรียมวิ่งเลย ไอ้นะตัวไอ้ตัวตัวที่มันยืนหันหน้าไปทางนั้นน่ะตัวนั้นเลย
และ
มุด
เฮ้ย
และไอ้ผีด้านบนตรงนั้นน่ะปกติมันจะมีผีด้านบนเว้ย
แหม เออเนาะเออเนาะ
หรือว่ามันจะมีหรือว่ามีมันจะมีทางขวา
เออขนาดห้องมันเล็กมากเลยดูเนี่ยภาพ
ไอ้
อุ้ย
โดนโดนงัด
นั่นไง
แล้วมันเป็นสีครึ่ง
มันร้องไห้งอแงดีดกีตาร์อยู่ตรงนั้น
แต่ว่าไม่มีอะไรเลย
สัตว์
ไปละจ้าไม่รอแล้ว
โอ้ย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 
โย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 
เฮ้ยเฮ้ย ว้าย
เฮ้ย จะไต่เพดานเลยเหรอรอบนี้
กินช็อกด้วยดีกว่า ที่ถ่ายคลิปเออ
ใช่
เพิ่งรู้เลย
เดี๋ยวรอรอรอตายหมดแล้วค่อยแล้วค่อย
เฮ้
แต่ถ้าคลิป
ออกให้กันให้หมด
เฮ้
ไม่ใช้ Robux นี่แหละน่าสนุก
เฮ้
ไอ้เดี๋ยว แต่ป่ามีมีใครจำได้สักคนไหมตอนเล่นกันนะตอนนั้นนะสี่คนนะจำได้ไหมมีอะไร
กูโดนเด็กคนคนแรกเลยกูจำได้แค่เนี้ย
แล้วมีแล้วมีอะไรมีอะไรจำได้ไหมว่ามีผีตรงไหน
ไปไหนหมด
ผี
โรงยิมกูจำได้แค่ว่ากูโดนผีแดกตรงโรงยิมรู้แค่นี้
ใช่มันมันมันเริ่มมันมันเริ่มล่าตั้งแต่ลงยิมเลยระวังไว้นะ
อืม
ไปเลยวิ่งยาว
โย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 
ไปยาวเลยประตูไหนไม่ต้องสนละ
อีรอ jump scare jump scare ด้วย
เออ
jump scare ยัง
ไม่มี
แต่รู้สึกว่าแมปมันสวยขึ้นนะเนี่ย
มันจะมาตอนลงยิม เก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ stamina ไว้ตอนตอนเนี้ยเก็บ stamina ไว้พอลงยิมปุ๊บ run เลยนะ
สวนโว้ยยำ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 
อยู่นี่ไง เนี่ยเพิ่งมี นี่นี่
stamina มันเพิ่มไวอยู่แล้วไม่เหมือนเกนชิน
ไหนมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไปหนีเลย
ไม่มีแล้ว
มันไม่มีเร็ว
หลักมันมีนะ
ไม่มีแล้วไม่รู้แต่วิ่ง แต่สับสับกันแหละ สับสับสับกันแหละอ้าว
เนี่ย
หายหายไปหนึ่ง
ไอ้กอริ กอริละอ๋อลิงหายก็ได้อยู่
<laughs>
อีโวเลยกูละอีโวแล้ว
ไหน แบบไหนกูดูดิ
มันต้องเปิดดูหรอกไปเลยไปห้องกุญแจเลยไม่ต้องเปิดห้อง
มึง มึงยอมเสีย
ปร
นั้นหรอกไปเลยห้องกุญ
Robux กับเชี่ยอะไรแบบแบบนี้
ีเอ้ยตอนเปิดเผื่อมันมีอะไรด้วยไง
ทำไมอ่ะกูชอบ
อ่ะไปไปอยากรู้ก็ไปไปอยากรู้ก็จัดไป
ไม่มีอะไรเลย <laughs>
เออก็ไม่มีอะไรก็ถึงบอกว่าอย่าไปเปิด ไป
มีแต่แมวแมวตาเรืองแสงนี่
กลับกลับเลยก็ได้ชี้กลับเลยก็ได้ชี้ไปหยิบกุญแจแล้วกลับเลยกลับไปชี้หยิบกุญแจแล้ว
เกือบเลย ไม่ใช่ว่าเปิดไปแล้วเจอนะเปิดไปแล้วเจอผีนะ
ไม่มีตาเรืองแมวตาเรืองแสง
โอ
ไหวห้รอ
อีโวแล้วเว้ย
อีโวแล้ว สระน้ำแบ่งครึ่งนึงไงวะใช่ไหมไปคิดไปเองวะ
เฮ้ยเหมือนโรงเรียนเราเลยนี่
สะสะเด็กสะเด็กกับสะผู้ใหญ่บ้าง
เออแบ่ง
แบ่งกัน
ครึ่งอะไร
เป็นแค่สาคือสาคือสาเด็กโรงเรียนเรามีแต่เยี่ยวมีแต่ขี้มีแต่อ้วกเลย
ดูดูอีกทีได้มีเปล่า
อี
ดูก่อนมีเปล่า
อุบาท
ไม่มีมั้ง
มีผีไหมไม่มี
ถ้าถึงพูดเกินไปอ่ะโรงเรียนเรามันสะอาดด้วย
เออ
ไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีก็วิ่งเลย
สระเด็กตามสระเด็กไม่ใช่ไม่ใช่คือสระคือสระผู้ใหญ่
อะไรจูเนียร์ประตูซ้ายประตูซ้ายประตูซ้าย ชี้ไปขายที่ประตูซ้าย
เด็กโคตรเล็กเลยบอก
เปิดปุ๊บ jump scare เชื่อกู
แบบแบบ
ไข
เปิดปุ๊บ jump scare
เฮ้
อีกา
ย
ด้านหลัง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 
อีกาลนอีกาลนเนี่ยอีกาลน
อุ้ยอุ้ย
อีกาหล่นใช่เลย chapter สี่นี่ไงต้นเล็ก
เพื่อนหลอกควายจะไปอีกจ้างหลอกอีกข้างมันจะเป็นควาย
เออซากุระซาวาซูมิ
ไปเลยไป เลยไปเลยไปไปห้องนั้นเลย
ต่อได้ปะ
มันต้นซากุระซาวาซูมิ
ห้อง
เซนเบงซากุรังไงเซนเบง
ด้วยมาด้วย
เซนบนซา
มันเป็นแปลกๆวะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีผี jump scare เว้ย
มันอาจจะเหมือนเดิมแต่แค่ ห้ามตายก็ได้มั้ง
ปึ๊บ ปูม
ห้องน้ำ
ปูมดิเอาปูมเอาไม่ปูมเลยเหรอเย่ว่ะ
ไปเลยทางขวาเข้าไปแล้วก็เจอแล้วก็จะเจอผีแต่ผีคงไม่พุ่งมาใช่ไหม
ไปอยู่ ห้อง
นั่นไง
อืม
อะไร
นั่นไง
ไม่ปรุงเลย
อย่าเข้าไปใกล้นะอย่าเข้าไปใกล้นะจำได้ใช่ไหมเข้าเข้าไปใกล้แล้วเป็นยังไงจำได้ใช่ไหม
เฮ้ มันไปไม่ได้
ตายนะตายเลยนะเข้าไปใกล้ทีหลัง
ไม่ได้
ไม่ใช่มาไปไป
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ห้องไหน ห้องไปไม่ได้อะ
ฮะ
เป็นงำงำ
อ่ะ แล้วทำไมมันช้าจังวะเนี่ย
โอ้ยเสียงโอ้โคตรดังโอ้
อ่ะหายไปแล ว
ย
โอ้ย
โอ้เสียง
โอ้ย
ไม่รอก็ได้ว่าไปเลย รอจูเนียร์กันดีรอจูเนียร์ก็ไม่เลย
เออกูติดบั๊ก
บุรี
โอเค
ไปเลยใครอยากเข้าเข้าไปก่อนเลยเผื่อเผื่อผีตรงตรงทางนั้นมันจะวิ่งไล่
ยิบ เฮ้ เฮ้
ว่ามาอามุย
คามุย
ครับ
อยากให้มัน warp อยากให้มัน warp แบบทีเดียวไปไปกันหมดเลย
เออใช่มัน chapter สี่
เพื่ออยู่
จึ๊บ เฮ้
นี่เขายังไม่ทำระบบใหม่เลยให้มัน warp ไปทีเดียวเลย ตายแล้วคามุยทัดโชคดี
สงสัยเขาขี้เกียจมั้งคนสร้างคนคนสร้าง lazy
โอ้โหสวัสดี
สวัส
เออ
รอทัดก่อนรอทัดก่อนี
สวัสด
อ๋อเอสตับยังไม่มาเหรอออกมาแล้ว
เออกูไปไม่ได้
สวัสดสวัสดี
นะไปนะไปนะ กำลังทีเล็บ
ไปแล้ววิ่งวิ่งเข้าชาร์จเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เราวิ่งเข้าชาร์จแล้วผีวิ่งเข้าชาร์จตามเราถอย
ชาร์จ
โอ้
ไม่ทันนะ ถอยไม่ทันเลยนะ
ชาร์จเจอร์ เอ๊ะ
แต่แต่มันแต่มันไม่เป็นสีแดงนี่นี่สัก แสงอะไรยังไม่โหลดเลยอ๋อเดอ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้แสงไม่โหลดเฉย
หรือเปล่าเออ โอโยเต้สแตน
วิ่งเข้าชาร์จเลยกลัวอะไร แล้วถอยดีกว่าเผื่อเผื่อเผื่อมันวิ่งเผื่อมันวิ่งชาร์จ
ชาร์เจอร์ อย่าลืมชุบด้วยนะอ้าวหายช่างหัวมัน
วิ่ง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 
ไปแล้วจ้า เผื่อมันตามหลังมา
อยากลองให้มันฆ่าด้วยเราอยากรู้มันชุบยังไง
อย่าไม่ดีไม่ดี
เอ๊ะโตเกียว
ฟีเจอร์
นี่จำได้หรือเปล่าไอ้ทัศน์อยู่ไหนวะ
นี่จำได้เลยเราอัจฉริยะเออจำทางได้
อัจฉริยะ
นี่ไงทัศน์เนี่ยตรงนี้ทัศน์ไอ้ทัศน์นี่นี่นี่ทัศน์ตรงนี้ ร้านราเมงอุซึมากินารุโตะ
อะไรวะ
<laughs> จำได้นะ
เออได้เราเป็นกุสุมากินารุโตะสองดาว
ไอ้พูดพูดถึงนารูโตะ
สองดาวเลยเหรอมันห้าดาวสิร้านนั้นอร่อยจะตาย
คน เราเจอเจอคลิป TikTok มาอันหนึ่งอะแบบ
คนสร้างโคตรเก่ง
หมู่บ้านคนนะฮะโดนโดนถล่มตั้งหลายรอบใช่ไหม แต่คนขายราเมงก็รอดตลอด
โดนคุณอามาถล่มโดน
อาย
เฮ้ย
แม่แห่ตกใจหมดเลยไอเวน
เดี๋ยวแล้วอ๋อเอาบาปอยู่นี่บาปเป็นตัวดำมองไม่เห็น อ่าตรงนี้แหละตรงนี้ต้องมีต้องมีคนต้องมีคนสังเวยชีวิตสักหนึ่งคนแล้วแหละ
มาก
สังเวย
นัดไปเลย
จำทางไม่ได้อะแล้วแผนที่มันปิดแบบนั้นด้วย
ทางนี้เชื่อกูทางนี้แน่นอน
เราจำทางได้อยู่นะ
ไม่อยากไปอะกลับดีกว่า
เราจำได้อยู่นะ
แล้วคือเรา safe safe ดีกว่าเพราะเจอเพราะเราเรา safe safe ดีกว่า เราเป็นลิงเราเราเป็นสัตว์สงวนอ่ะเราห้ามไม่อันตราย เพราะเต้ดูดิยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยดูอะ เลือด
แผนที่มันโดนบังมิดเลยอะ ใช่ไหม
ไอ้
โอเคกูมาผิดทาง
มองไม่เห็นเลยแฮะ
แผนที่มันโดนบังมิดเลยอะ
โอเคกูมาผิดทางแต่ตอนนี้เสียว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 ผีมาก
เอาทำไมอะมันอยู่กับกูเนี่ย
ไปคนเดียวใช่ไหมสองคนเนี่ย
นะฮะ
อ่าเรียบร้อยโดนโดน
นี่นี่ไงเจอเจอห้องห้องโถงละ
โดนโดนไอ้ทัดไอ้ทัดโดนฉันแน่
อ้าวห้องโถงห้องโถง
ยังยังยัง
แล้วทำไมห้องโถงมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เราเห็นเสื้อมันแวบๆเมื่อกี้แต่มันมองไม่เห็นเรา มันสายตาสั้น
เดี๋ยวเอาแล้วห้องโถงทำไมมันไม่มีกุญแจ
มันผีนั่นผี chapter หนึ่งมัน
อ่ะ อ้าว
ไอ้ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยน่าเราเรากลัวเท่าไหร่ต้อง ต้องระวังไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรง faction สองไอ้ด่านโรงแรมอะ โอบาริวะมูชินเดย์
หนานี้
เรียบร้อยเลย
โอ้เดินไปเดินมาเจอกุญแจ
อืมแผนที่อยู่ไหนโอ้โหแผนที่โคตรกวนตีนเลยว่ะ
ก็ให้มันสมกับ nightmare ไง
เนี่ยมีไหมรูปแพมันเก่าแพมันเก่ามีไหมไปหาดู
เออเนาะมีไหม เออเผื่อมี
ลบไปแล้ว
เหมือนเหมือนใน
ใน
Discord ใน Discord มันเคยส่งไปอยู่นะ
ในวิ
แต่ Discord อันไหนก็ไม่รู้สินะ
ที่ขวดมันเก่าอ่ะที่มีวินอยู่อ่ะน่าจะ
แดดแดดโวอันนั้นแดดโวไปไปลองเลื่อนหาดู
เออ เจอเลยดิ หลักการทำงานที่
แดดโวไม่ค่อยได้
มีมีหกข้อควยท เป็นทองไม่ดี
นี่ไงเราเจอห้องโถงอะ
โอ้โหเย้เท่เสื้อขาวจั่วเลยนะพี่สาว
มันอยู่ตรงเองใช่ไหมทัศน์
สีขาวดีดีใช้ใช้ผงซักฟอกอะไร
เอ้ยผี
ใช่ป่ะ
เตอร์มาชุบหน่อย
ผีใช่ผมผมซักฟอกขัดหน้าเลย
บอกแล้ว
เตอร์มาชุบหน่อย
ไอ้ทัดทัดพวกคนอินเดียไง
ชุบไม่ ไม่ชุบ
สองวิ
เอาแฟบ เอาแฟบล้างหัวเลยแล้วก็เอาที่ขัดไปขัดหัว
spectate ดูคนอื่นดิดูคนอื่นดิเออ
อันแคหลุดหมดแน่นอน เก็บมันเขาหมดแน่นอนหมดหัว แม้กระทั่งเส้นผมก็หลุดไปด้วย
เจ
เป็นคนหัวโลน
จิ๊บจิ๊บ
ไอ้หัวล้าน
แผนที่อยู่ไหนเนี่ย
เรียบร้อยออกเกมเลย
ไม่
เอา
ไม่รู้ไม่รู้อะไร
spectate ดูคนอื่น
เอาเอาไอ้ทัศน์
หลุดไปแล้วจับไม่
ถ้ากดผิดอันเหลือแล้วถามก่อน
กูไม่ได้กดอะไรเลย
มันไม่ได้กดเนี่ยมันมันเลยมันไม่ได้กดมันเลยโดน warp ไป
กูไม่ได้กดอะไรเลย
มันไม่กด
ไอ้เวน
ทั่วอาคาร
แล้วเอาไงต่อดีเนี่ย
อยาก เขาอยากเสี่ยงเลย
แผน หาแผนที่อยู่อยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงแผนที่เจอแล้ว ปิดทำไมเรา
อยู่ที่ปิด
ช่วยผมด้วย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 ผีมันมาแล้วผีมันมาแล้วอ่ะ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 
เราเจอแผนที่แล้ว
บรรยากาศ
ยี่ ไม่ต้องแล้วเรามาเรามาทางออกแล้ว
เอาไปเลย <laughs> ไปเลยตัวแบกตัว
เตอร์
เนี่ยมาแล้ว
แบกประจำทีม
เอาเอาวับวับ
วันนี้
อะไรทัด
ในออสตาร์ไอกา ที่โปโคตรเก่งไงนะ
ไม่เล่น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 
เออก็เก่งก็เก่ง ไอจูเนียร์จูเนียร์แชร์หน้าจอทัดดูด้วยกันเองเองชอบเป็นตัวนำเนี่ยแกนนำ
แชร์หน้าจอ
เฮ้ยทำไมเลนเจอร์ที่เป็นลิงบาบูนเมื่อกี้เมื่อกี้ นั่นมันน่าจะปักเลย
วันนี้สิ่งที่เราอยากรู้คือมันชุบมันชุบยังไงเราอยากรู้ว่ามันชุบยัง
คาเคโนเคนโนจะสื่อ
ไม่ได้
ไงไหน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผีไม่ใช่ว่าไอ้ผีไอ้ผีแล้วมันมันแล้วมันเดินไอ้ผีเล่นเล่น
ไม่แน่ตอน ไม่เรียนอ่ะ
นี่ไงผีดีดกีตาร์
กีตาร์แล้วมันเดินมาหรอ
เอามากีตาร์ฟาดหน้าแน่เลยเนี่ย
ผีดีดกีตาร์
ระวังอย่าเข้าไปใกล้นะ
เราระวังมันเดินมันไม่มาไม่มา
ตัวจื้อตัวจื้อ ไปเจอลิงบาบูนตบหน้า เอ้ยกอริลลา
เราสุฝ่ามือไม่ต้องท้อแล้วไปเลยไปไปหยิบกุญแจเลย ตรงนี้ตรงนี้จะมีอะไรอาจจะมีอะไรเพิ่มมาไปไหนครับไม่แม่เนี่ย
ไม่แม่ คิดไปเอง
แล้วไฟแล้วไม่โหลดอะมองไม่เห็นเอาขึ้นไปเอาเองแล้วกันไฟไม่โหลดมองไม่เห็นทาง
ไอ้เอาบันไดไอ้ไหนวะ
แล้วขึ้นมาแล้ว
บันได
เอ้ยตัวนี้ตกใจหมดโผล่โผล่แบบ
ลิงบาบูน
แล้วได้กุญแจแล้วเราไปเสียบตรงไหน
แจมใช้ตรงนู้นเลยทางทางจบเลย
โอ้โหสุดยอด นี่ถ้าตายทีนึงก็คือจบเลยใช่ไหม
นี่ ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนวะ
ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยยังอยู่
สาบานสาบานได้ไหมว่านี่นี่คือนี่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอจำได้ไหม
เอ๊ะรูปปั้นรูปปั้น ทุกคนมาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเถอะ นี่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เหยียบหัวแม่งเลยลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ
มันมัน
ได้ตี
เออลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ได้ตี
สาบานได้ไหมว่านี่ว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผิด
ไม่ใช่หรอก นี่ไงลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเถอะ
ลิงบาบูน
ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วท่านก็จะพูดว่าสาสาบานได้ได้ไหมว่าว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประสบการณ์เดจาวูไงล่ะ
โอ้แหลก มันคือ nightmare
เดจาวู เดจาวูรูปแบบไรเมย์
nightmare นี่เรียบเราไม่อยากเข้าใกล้รูปปั้นเลยไว้ใจอะไรไม่ได้สักตัว
แต่น่าเสียดาย chapter หนึ่งอาชีพไม่ได้อยู่ด้วย
nightmare นี่มันชอบมันชอบ ใน nightmare มันชอบมีอะไรหักเหลี่ยมเฮ้ยตรงตรงนั้นมีเป็นมือเหรอ
นี่ไง
ตอนตอนนั้นมันเป็นมือแบบอุ้ย ไอ้เปล่าตอนแรกมันเป็นมือเหรอตรงนั้นน่ะตรงตรงหินนั่นน่ะเปล่าหินข้าง
โอ้แม่ทันจิโร่
เป็น
หลังนี่เป็นมือหรือเปล่าตอนแรกอะ เป็นป่ะ
เป็นเป็น
ไม่ได้เฮ้ย
ยึดแม่
นี่มันโผล่เดี๋ยวหู
ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ย
ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็อยู่สูงพระเจ้า
ไปเลย
ใครอยู่ถือว่าเจ้าอนาคิน
ข้างหน้านูนใช่ไหมหน้านูนเลยใช่ไหม หรือว่าตรงนี้อ๋อข้างหน้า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 นู่นเลย
ไม่รู้ระวัง
ข้างหน้านะเตรียมเลยข้างหน้านั้นเตรียมวิ่งเลยไอ้นะตัวไอ้ตัวตัวที่มันยืนหันหน้าไปทางนั้นน่ะตัวนั้นเลย ไอ้ตัวเนี้ยข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าตัวนั้นเลยเนี่ยตัวนั้นเลย
รัน รันเวเลตรันเวเลตรันรันรัน
ได้เลย
ไม่ช้าเลย
รันรันเวเลตลันเวเลตลันเวเลต
ไปละอย่า
เฮ้
มีอีกตัวมีอีกตัวระวังนะมีอีกตัว
เฮ้ย
จะมีอีกตัวนะ
เฮ้
ขนาด
รอชาร์จ stamina ก่อน
รันเวเลตรันเวเลตลัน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  อีอี stamina หมด
โอ้สเต็มหมด เฮ้ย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 
มาเหรอมาเหรอ
เดี๋ยวก็เหมือน
เฮียว
มาไม่มาแล้วไปเลี้ยวไปเลี้ยว
ไหนทางไหน
ลันเวเลตลันเวเลตลัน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 เวเลต
ไม่รู้ไม่รู้วิ่งตรงวิ่งตรงอย่างเดียวเลยตรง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 อย่างเดียว
stamina หมดอ่ะชิบหาย
ตรงตรง
อย่าหันมองข้างตรงอย่างเดียวอย่าหันมองข้าง ตรง
ไอ้หมดละ
สับคันโยกสับคัน
ตรง
stamina
โยกไป
ปึ้ม
แต่ตรงนี้ไม่ต้องวิ่งแล้วข้างหน้าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเดี๋ยว
มากทุกมาก
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเดี๋ยว
เฮ้ และ
มุด
เอ้ยตกใจแม่
และไอ้ผีด้านบนตรงนั้นน่ะปกติมันจะมีผีด้านบนไม่ใช่เหรอ
เออเนาะเออเนาะเออใช่ปกติมี อย่านะอย่านะตรงนั้นไอ้ตรงที่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้มีบันไดขึ้นด้วย
เออ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นลงนี้เลยลงนี้เลย
เออครับ
ไปเลย อ่ะเลี้ยวซ้ายเต็มกำลัง ทำไมตรงนี้เราแหลกวะเนี่ย
ตรงนี้ติดบั๊กด้วยจำได้
ปวดผี
มีกุญแจก็เปิดสิ เข้าก่อนได้เปรียบ
ไปแล้วไปบายพวกกระจอก เอาเหอะที่ hotel ที่จำได้เลย
ไอ้ตรงไอ้ตรงด่านไอ้ตรงด่าน
ตัวบัส
hotel นี้ต้องต้องระวัง ไอ้ร้อยชีพีอยู่ตรงนู้น
เออ
เออนี่ยังไม่เจอดะไม่เจอตอนผีไล่เลยนี่ว่า
เองก็ warp ไปก่อนอยู่ดีแหละเออ
นี่
แต่ไม่ชอบเลยโรงแรมอย่างนี้ แล้วห้องมันติดกันอย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอดว่ะ หรือว่ามีประตูหรือว่ามีประตูสองบาน
เออขนาดห้องมันเล็กมากเลยจูเนียร์ถ้า
ไอ้
เฮ้ย
โดนโดนงัดเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ห่าพี่เวน
แล้วจะลงทำไม
อ๋อตรงนี้ที่ทัดมันบอกว่าเจอ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เพนกวินเพนกวิน
เจอเจอตรงนี้ใช่ไหมที่ที่ทัดมันบอกว่าเจอผีเกาะเพดานอะทัดมันเจอคนเดียวแต่เราไม่เจอ ไม่ต้องคุยหรอกไปเลยไม่ต้องคุย
ผีก่อนไม่ได้
เอา
หรอกไปเลยดีกว่า
เอาเอาเอา
skip ไม่ได้นะปากต้องกดรัวๆเอา
มันมันแล้วมันแล้วมันไม่ให้กูเดินเนี่ย มันไปให้กูเดินสัก
ก็กด skip ไงกด skip เรื่อยๆกดเรื่อยๆไปละ
เออ
ไปชี้ขึ้นลิฟต์เลยไม่รอแล้ว
ครับ เปิดก็คุยอ้าวคุยต่อคุยตามพี่ต่อง
เดินกู
เอ๊ะ
นี่ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปเตรียมเตรียมเลยเตรียมสับ
เอ้ยบ๊ายบาย
เตรียมเตรียมเข้าเกียร์เตรียมเข้าเตรียมเข้าเกียร์สิบเลย อย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไป
และตอนนี้ทัดมันยังดูอยู่ไหม
อ่า
ดู
โอ้
รอดูอยู่ไอ้ชี้เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ไปที่เจ็ด
มาเตรียมเตรียมสับเลยนะชี้เตรียมเตรียมสับเลยนะเลี้ยวขวาแล้วสับแล้วสับเลยนะไปเลยนะ
อ้าวเดินไม่ได้ อ่ะไปเลยนำเลยนำเลย
เอดูเอ็น
นี่
stamina
ซีดูเออเป็นไงทัดทีบ
ไงมันเริ่มดีดกีตาร์แล้ว นั่นไง
เรามาเป็นสีขึ้นขึ้น
มันร้องไห้งอแงดีดกีตาร์อยู่ตรงนั้น
ให้พี่ไปหามันเลยเหรอ
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นเอ้ย
ไปและจ้าไปรอแล้ว
โอ้ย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 
โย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตาย
อ่ะปลาตายเหรอ
อ้าวชุบไม่ได้
นี่
เนี่ยอยู่ไหน
เอา วิ่งมาแล้ว
มันมีให้กด
โอ้ตกใจ
ล็อบบี้กับเอ็กต้าไลท์
วิ่งมายังชี้
วิ่งไปทางไหนวิ่งไปทางไหนบอกเลย
ทางทางขวาทางขวา
วิ่งตรงไปทางขวาเลยเหรอ
เออทางที่มันทางที่มีผีอ่ะ
มัน มันมันไม่มีมันไม่มันไม่มีให้ spectate แล้วเหรอ
ไม่มี
เอา
อ้าวถ้างั้น
ก็แย่ว่ะ
เกมของคุณกายสุด
สงสัย สงสัยจะมีเฉพาะเฉพาะพวก
แม่
chapter หลังๆมั่งวิทายอลกับ chapter สี่อ่ะน่าจะมี
แม่หลอกลวงประชาชน
แล้วทำตอนเนี่ย
เร็วรีบรีบเข้าลิฟต์เลยเข้าลิฟต์
เข้าลิฟต์เลยเข้าลิฟต์
เอาหาลิฟต์
วิ่งวิ่งวิ่งตามมาทางขวาแล้วระวังผีด้วยผีมันไปตรงนั้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ยกไป แล้วพอตเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
เข้าลิฟต์มันไม่ได้หรอก อยู่นี่แล้ว วิ่งมาด้วยความเร็วแสง
จะโดนผีฉับแล้วเดี๋ยว
เข้าลิฟต์มาสิเข้าลิฟต์มา
เพียงไงผีไล่อยู่ มันดักทาง
รอรอชาร์จ stamina ให้เต็มแล้วแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งชาร์จเลย
โอ้ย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 ใจเย็น
เออ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผีมันหยุดนิ่งอ่ะเราก็สวนจังหวะนั้นมาเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ผีผีมันจะไม่เดินผีมันจะเดินเป็นจังหวะเหมือนเหมือนบอดี้อ่ะเหมือนบอดี้อ่ะ
แป๊บแป๊บ อ้าวโอเคผ่านแล้วกำลังวิ่งไปแล้วสักครู่
เหมือนเหมือนบอดี้ใช่ไหมเดินเป็นจังหวะ
เอ่อตรงนี้อัจฉริยะ
ตรงนี้อ่ะตรงนี้เดี๋ยวต้องระวังโอมาริวะมูชินเดีย
จึ๊บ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 
เต็มหน้า
จึ๊บ
ไหนไหนผ่านมาแล้วยังไม่เห็นมาเลยพี่
กำลังวิ่งอยู่ผีไล่ตามติดๆเลย อ่ะแล้วถึงห้องใหญ่แล้วไงต่อ
ก็เข้าลิฟต์
เข้าลิฟต์เลยเข้าลิฟต์เลี้ยวซ้ายเข้าลิฟต์เลย มาแล้ว
เดินไม่ได้แล้วสักครู่
แผนนี้แผนที่เนี่ยต้องจำไปเลยยังจำไม่ได้เลย
นำเลย
โอเค
น่าจะจำแผนที่ได้นะเล่นไม่ต้อง รอบเดียวสองรอบเลย
<laughs> เล่นมาตั้งสามรอบแล้วแหละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่มเสียงกัน
อันนี้มีตัวนี้มีผีไหม
<laughs> มี
มีดิ อันนี้อันนี้อันนี้ต้องใช้หูฟังขั้นขั้นสุดเลยแหละเพราะมันต้องฟังเสียงเท้ามาแต่ไกล
เสียงตีน
อย่าอย่าอย่าไปหลอนอย่าไปหลอนเสียงเสียงพวกเดียวกันเลย
อืมกรทอง
เนื้อตอนนี้ ตอนนี้เออเดี๋ยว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 อยู่เนี่ยถูกทางมาเนี่ย
ถูก
โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้แหลกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนแหลกเรา
ไม่อ่ะเออ
เนี่ย
แหลกเราแหลกแบบนี้
แหลกเหมือนกันแหละไม่ต้องห่วง
แต่เราแหลกมากเลยรอก่อน
โอ้เดินไม่ไปเลย
ไม่แบบเดี๋ยวเราเราไม่ใช่ในทางไม่คุ้นเลยไอจู ไอจู
นี่ทางมันยาวตรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไปเร็ว
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
อุ้ย
お前はもう死んでいる。何？
ว้ายไหนย
เฮ้ย จะไต่เพดานเลยเหรอรอบนี้
เราต้องเสีย Robux ในการฟื้นคืนชีพ
ตีมัน
เราน่าจะตายกันหมดตั้งแต่ตรงนี้แหละพัตเตอร์
เราก็ว่างั้นแหละ มันหมาแล้วแบย่อยไปแล้ว มันจะเนี่ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันมาแล้วมันมา มานี่ มึงก็มึงดักหรือไงวะ
มาอีกแล้ว
ผีมันดักหรือไงวะเนี่ย
แต่ชาร์จ stamina ก่อนชาร์จ stamina ก่อน มามา มาแล้วเหรอ
น่าจะไม่รอดกันแล้วแหละพัตเตอร์
เราก็ว่างั้นเลยเราสองคนเลย
ไม่รอดแน่ น่าจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้เราถ่ายคลิปอยู่
ชัวร์
<laughs> ทำอะไรดี
มาเร็วมาเร็วไปเร็ว
โอ้ว่าตัวไหนบื้อ
กินเช้าคุยดีกว่า
เราตายแน่เราตายแน่
ใครโดนวะเนี่ย ใครโดน
ตายแล้ว
ใครโดน
ตายแล้ว
ใครโดน
ตายแน่เราตายแน่เราตายแน่
โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ขอจบคลิปไปด้วยสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้ถ่ายคลิปเออ
เรียบร้อยหมดตี้ หมดตี้
ใช่
นี่ถ่ายคลิปเออ
ใช่
มึงรู้เลย
ถ่ายทำไมล่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย